ควายแม่นี่ใหญ่แห้งนะครับผมเป็นควายแม่คอกแม่รักแล้วก็ควายอยู่นี่ก็คือบอกง่ายๆว่า
จ้ะ
มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นใส่วิธีการนะครับผมเอาพอพันธุ์เนาะมาพัฒนาแล้วก็ ผสมตลอดมีเลือดดีแล้วก็ไล่ประวัติได้ชัดเจนนะครับพี่น้องครับหาเอื่อยเพิ่นบอกไปแล้วว่าชัดเจนจังไดกับพี่น้องก็สามารถมาเบิ่งอยู่คอกนี่ได้เลยนะครับผมแล้วก็จะคอยโทรหาพอวี่ว่าประวัติควายแต่ละตัวอยู่ในคอกโตแล้วครับผมแม่แว่นแก้ว
จ้ะ จ้ะ แม่มันเจ้าได้ลูกสามตัวนี่จ้ะลูกตัวที่สามนี่
อ๋อตัวที่สามนั่นตัวนี้ตัวข้างๆนี่ตัวข้างหลังนี่คือตัวที่ตัว
ตัวหนึ่งคือ ตัวที่สองจ้ะ
ตัวที่สองเนาะ
จ้ะ
ครับผมตัวแรกนะครับผมก็สามารถติดต่อมาหาพี่กุ้งได้เลยนะครับพี่น้องครับคู่วุฒิฝากคอกพี่กุ้งคอกน้อยๆไว้น้ำพี่น้องเขาแน่นะครับผมเพื่อว่าไกล
จ้ะ
เซฟฟาร์ม สเปรย์ม่วงอัดแก๊ส ใช้รักษาแผลสำหรับสัตว์ ฉีดง่าย ใช้ได้นาน
ครับผมสวัสดีครับเอื่อยครับ
สวัสดีจ้า
ครับพี่น้องครับมื้อนี้ครูวุฒิอยู่บ้านแฮดอำเภอบ้านแฮดนะครับผมขึ้น จังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องครับมื้อนี้มาคอกของพี่กุ้งนะครับผมถือว่าเป็นเกษตรกรนะครับผมขนานแท้นะครับพี่น้องที่เลี้ยงควายและก็พัฒนามาหลายปีแล้วเนาะเอ่ยเนาะ
จ้า
นะครับผมตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ก่อนอื่นนะครับผมพี่กุ้งแนะนำตัวให้พี่น้องเขาได้ฮู้จักนะครับ
จ้า จ้ารัตนาโคตรบุดีจ้า
ชื่อเล่นกับพี่กุ้งนี่แหละเนาะนะครับผมบ้านนี่คือบ้านอย่างพี่กุ้ง
จ้า บ้านแฮดจ้า
ครับผม
ตำบลบ้านแฮดอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นจ้า
ครับผมพี่กุ้งมีเบอร์โทรบ่ฝากพี่เบอร์โทรพี่กุ้งไว้แน่ปัญหาพี่น้องเขาอยากไปอยากมามาบ่ถือครับพี่กุ้ง
เบอร์โทรก็อยู่โทรศัพท์จำบ่ได้ไหมจ้า
<laughs> เอาบ่เป็นอย่างเนาะเดี๋ยววุฒิเอาเอาใส่ให้เนาะเอ่ยเนาะ
จ้า จ้า
อ่านะครับผมเว้าสู่วุฒิฟังแน่ว่าเลี้ยงควายมาจักปีแล้ว
เลี้ยงแต่จำ แต่จำความไรกะไปซอยแม่ซอยพ่อลงโรงเรียนมากับมาเลี้ยงซอยตะกี้มีงัวงัวหูกับควาย
ครับ
จ้ะ
โอ้เลี้ยงงัวหูมาพร้อม
แม่น
บานนี้ก็จังค่อยได้มาเลี้ยงควาย
จ้ะ
บานนี้ควายแม่นี่คือมันใหญ่คักแท้นี่เลี้ยงมาจักปีแล้วตัวนี้ว่าเป็นหกเจ็ดปีได้บ่
จัน
แต่จักลูกแหละพี่
กะ ประมาณ คันนับได้กับประมาณหาหกลูกหรือจ้ะ
ห้าหกลูก
คันบ่ว่า คันบ่ว่าหลายก็นั่นไหมจ้ะ
แมนบอ
จ้ะ
เนาะก็ถือว่าเป็นแม่คอกแม่หลักเนาะ
จ้ะ
นะครับผมที่เขาเลี้ยงมาโดนแล้ว
แต่ถามลุงลุงว่าไปประมาณเก้าเก้าปีสิบปีสิบเอ็ดปีนี่แหละแล้วก็มาอยู่อยู่สวนน้ำ
แมนบ่ครับ
แม่นจ้ะ
เออตัวนี้นี่สูงร้อยสี่สิบกว่าบ่ครับนี่คือห้าสิบพุ่น
บ่จ้าสูงร้อยสี่สิบห้าไหมจ้าเอาตลับเมตรวัดอยู่
เว้ยพี่น้องคู่วุฒิวัดคักอยู่เด้อกับคู่อ่อนร้อยสี่สิบเจ็ดบ่อยู่ควายแม่นี่ใหญ่แห้งเกือบร้อยห้าสิบนะครับผมเป็นควายแม่คอกแม่รักแล้วก็ควายอยู่นี่ก็คือบอกง่ายๆว่าอ่ามีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นใส่วิธีการนะครับผมเอาพอพันธุ์เนาะมาพัฒนาแล้วก็
จ้ะ
ผสมตลอด
จ้ะ
นะครับพี่น้องครับก็คือบอกง่ายๆว่าควายแม่นี่นี่ได้ลูกมาหลายตัวแล้วล่ะก็สิเจ็ดแปดตัวพุ่นละที่นี่
จ้ะ
เนาะเอ่ยเนาะ
จ้ะ
นะครับผมตอนนี้ลูกล่าสุดเพิ่นได้จักเดือนนะฮะนะ น้ำกรดนะ
อืม ได้ประมาณ สิบสองเดือนนี่จ้ะมันมันออกวันที่สองธันวามันก็ได้ครบสองธันวามื้อนี้เดือนมกราแล้ว
ครับผมสิบสองเดือนตัวนี้ก็คือเป็นลูกของผู้ใดก็ใหญ่นี่
ลูกอันลูกเพชรสว่างจ้ะ
หมายถึงว่าตัวน้อยนี่เป็นลูกของเพชรสว่างเนาะ
จ้ะ
นะครับผมก็คือเขาขนมาหัวดีเลย
แต่
เอามาทับจริง
จ้ะ จ้ะมีแต่
โตจักบาทพี่คาทับเพิ่น
พันหนึ่งจ้ะ
ตัวละพัน
จ้ะ
มาหอดบองหอดบอนเลย
จ้ะ
เอื้อยจำได้บ่ว่าอันนั้นอ่า <coughs> เจ้าเพชรสว่างนี่เพิ่นเป็นลูกของผู้ใด
ลูกของเพชรอุดรจ้ะ
โอ้ เป็นลูกของเพชรอุดร
จ้ะที่
พี่น้องครับคือจังสี่เด้อคุณผู้ชมสู่พี่น้องฟัง นะครับผมเจ้าเพชรสว่างนะครับพี่น้องครับหรือว่าเพชรบ้านหน้านี่ซื้อเก่าเพิ่น
แม่นจ้ะ
ซุเมอร์นี่เอิญเพชรสว่าง
จ้ะ
เป็นลูกแท้ๆนะครับผมของเจ้าเพชรอุดรของพ่อเหมียนนะครับพี่น้องครับตัวนี้คู่เด็กความการันตีจากพ่อวี่นะครับผมเป็นเจ้าของคุ้ย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะครับก็ถือว่าเป็นพ่อบ้านพ่อเมืองอีกผู้หนึ่งที่เพิ่นขนมาทับให้เอื่อยเนาะเอื่อยเนาะ
จ้ะ
นะครับผมเราก็เลี้ยงไปตามเล่านี่แหละพี่น้องก็จังพี่น้องเห็นนี่แหละนะครับผมเมื่อนี้คูดมากถ่ายคลิปให้ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนํเพื่อว่าพี่น้องเฮาอยากได้หรือว่าอยากมาแบ่งปันไปเนาะเอื่อยเนาะ
จ้ะ
นะครับผมก็ถือว่าเป็นควายที่มีเลือดดีล่ะก็ไล่ประวัติได้ชัดเจนนะครับพี่น้องครับหาเอื่อยเพิ่นเว้าไปแล้วว่าชัดเจนจังไดกับพี่น้องก็สามารถมาเบิ่งอยู่คอกนี่ได้เลยนะครับผมแล้วก็จะคอยโทรหาพ่อวี่ว่าประวัติควายแต่ละตัวอยู่ในคอกนี่นะครับผมเป็นไปมาจากไหนแน่เนาะเอื่อยเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะครับผมเพื่อว่าเฮาได้บอกไปแล้วปัญหามันบ่ถึงเนาะเอื่อยเนาะ
แม่น
นะครับผมให้พี่น้องเฮามาเบิ่งเอาเองนะครับพี่น้องครับ
จ้ะ จ้ะ
คุณพี่ครับตัวนี้ซื้อว่าจากไหนก็แม่ใหญ่ตัวนี้นี่
แม่ตัวนี้ซื้อแม่แว่นแก้วจ้ะ
แม่แว่นแก้วนี่เป็นลูกของแม่ใหญ่นี่เนาะ
แม่นจ้ะเป็นลูกแม่เลี้ยงจ้ะ
เป็นลูกแม่เหลียงนะครับพี่น้องครับตัวเมื่อกี้ที่คุณไทยพี่น้องเบิ่งนั่นคือแม่เหลืองนะครับผมและแม่แว่นแก้วก็คือเป็นลูกของแม่เหลือง
จ้ะ จ้ะ
เอ้ยจำได้บ่ว่าแม่แว่นแก้วนี่เราเป็นลูกผู้ใด
เราเป็นลูกจากบ้านน้องให้จ้ะพอไปทับอยู่บ้านน้องให้ไหมจ้ะแต่ผู้ผู้ไปทับเราเสียชีวิตแล้วจ้ะ
โอ
นั่งแต่ลูกแล้วจ้ะ
้ ก็เลยจำบ่ได้ว่าเป็นลูกผู้ใด
เมียนจ้ะ
นะครับผมบัดที่นี่ก็ได้ลูกจักโตแล้วครับผมแม่แว่นแก้ว
แม่มันเจ้าได้ลูกสามตัวนี่จ้ะลูกตัวที่สามนี่
อ๋อตัวที่สามนั่นตัวนี้ตัวข้างๆนี่ตัวข้างหลังนี่คือตัวที่ตัว
ตัวหนึ่งคือ ตัวที่สองจ้ะ
ตัวที่สองเนาะ
จ้ะ
ครับผมตัวแรกขายไปแล้ว
ตัวแรกคือว่ามันออกบ่ได้บัดนี้ได้หมอมาดึงออกไหมจ้ะมัน มันมัน
โอ้แสดงว่ามันออกลูกใหญ่ก็เลยออกลูกตายบ่
จ้ะ
เอาบ่เป็นอย่างครับผมตัวนี้ก็ถือว่ามาแก้แค้นให้เหนื่อยอยู่นี่ง่ามอยู่นี่เอ้ยจำจำได้บ่ว่าลูกตัวไหนนี่ตัวนานี่
จ้ะ ลูกเพชรสว่างจ้ะ
เป็นลูกของเพชรสว่างนะครับพี่น้องครับเพชรสว่างก็คือเป็นลูกของเพชรอุดรเนาะ
จ้ะ จ้ะ
นะครับพี่น้องครับก็คือเป็นข้วยเก่าของพอวี่
ตัวเดียวกันกับแม่นั่นทับนั่นล่ะ
อ๋อ เข่าท่าเข่าท่าเด้อบาดที่นี่โต๊ะโต๊ะนี่นี่อันนั้นอ่าเอื้อยอันนั้นเพิ่นได้จักอายุเท่าไหร่ล่ะครับนี่
ประมาณ เกิดประมาณวันที่เจ็ดพฤษภาก็ประมาณ ได้พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา
เออ
สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
นับมือเอาโหลดใหญ่เอ้ยมันจังสีคัก
ได้เจ็ดเดือนจ้ะ
โอ้ได้ปีเจ็ดเดือนบ่
จ้ะปีเจ็ดเดือนจ้ะ
อืมปีเจ็ดเดือนนะครับพี่น้องนี่เพิ่นบ่ตัวเด้อเว้าความซื่อ นะครับผมผสมตัวใดทับตัวใดจำได้แบบใดเว้าความนั่นเลยเนาะเอ้ยเนาะ
จ้ะ
นะครับผมบ่ตัวเพราะมันสิหลงเจ้าของ <laughs> เอาปะที่นี่อันแม่แว่นแก้วน่ะสูงหลายปานใดแม่นั่นน่ะ
สูงประมาณร้อยสี่สิบจ้ะยังสามสิบเก้าสี่สิบนี่แหละ
โอ้เนาะอันตัวน้อยน่ะลูกไผ่บันน้อยๆนั่น
ลูกเจ้าสั้นจ้ะเป็นลูกซื้อพ่อซื้อเจ้าโก้จ้ะ
อ๋อเป็นลูกของเจ้าโก้นะครับพี่น้องครับเป็นกล้วยเก่าของพอวี่คือเก่า
เจ้าโก้ จ้ะ จ้ะ
นะครับผมแต่ว่าเจ้าโก้ตัวนั้นก็คือเป็นลูกของเจ้าสั้นของเสียไข่
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องครับนี่คือความเป็นไปเป็นมาวันนี้ภาพพี่น้องเฮ้านะครับผมมาเบิ่งคอกเกษตรกรเลี้ยงแบบบ้านๆนะครับผมบ่ต้องปรุงแต่งนะครับผมเอ่ยแล้วขึ้นแบบแล้วเราเอาจังสันแต่ว่าคันหาพี่น้องเฮาอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับผมอยากได้ควายดีๆนะครับผมในราคาที่เป็นมาตรฐานอยู่ในซุมือนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อมาหาพี่กุ้งได้เลยนะครับพี่น้องครับคู่วุฒิฝากคอกพี่กุ้งคอกน้อยๆไว้น้ำพี่น้องเขาแน่นะครับผมเพื่อว่าไกลไปไกลมาอยากแวะเวียนกันเขามาเบิ่งกายินดีต้อนรับเนาะพี่กุ้งเนาะ
จ้ะ ยินดีตลอดเยี่ยม
นะครับผมมาบ่ซื้อบ่ขายกับบ่ว่าพี่น้อง
จ้ะ
ให้ตาได้มาเว้ามาคุยหรือว่าโทรมาเล่นน้ำเล่าได้เด้อพี่น้องครับ
จ้ะ
เบอร์โทรคู่วุฒิก็เสียไว้ให้นะครับคือตัวหน่อยนี่กับแข้งขาดีด้วยนะ
จ้ะ
อืมเป็นตัวเมียพร้อมนะครับผมพี่น้องคอยกิงกลางกันเข้ามาครับพี่น้องครับ